จริงๆแล้วคนเราต้องการธรรมชาติมันอยู่ใน DNA ของมนุษย์ที่เราแบบวิวัฒนาการกันมาเป็นล้านปีที่แบบคนเราต้องอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วในชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันด้วยข้อจำกัดทางด้านพื้นที่แล้วผมว่าหนักสุดเนี่ยมันทำให้การที่เราจะมี ได้สัมผัสธรรมชาติในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก โดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นที่แคบอะไรเงี้ยอย่างเช่น พวกสวนแนวตั้งมันก็เลยเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับโดยในพื้นที่ที่จำกัดแต่ว่าเรายังสามารถมี ธรรมชาติที่แท้จริง ได้อยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมคิดว่าเวลาเราเสนอให้มีสวนมีอะไรกับลูกค้าของสถาปนิกอะไรเขาก็จะถามว่า แล้วเรื่องดูแลรักษาเป็นยังไงทุกคนอยากมีต้นไม้อยากมีสวนแต่ว่าไม่อยากดูแลรักษาอะไรเงี้ยบางทีการมี green wall ที่มันมีระบบสำเร็จรูป นะครับมีเซ็นเซอร์มีระบบ automation ต่างๆเนี่ยมาทำให้การดูแลรักษาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากแล้วก็การมีธรรมชาติในชีวิตประจำวันอยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สบายขึ้นมากผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีครับ